วันนี้ก็มาเปลี่ยนสารกรองน้ำให้กับ โรงเรียนอยู่กับวัดนะครับ เป็นเด็กดอยที่พระอาจารย์เอามาเลี้ยงประมาณ 300 คนนะครับอยู่ที่วัดเนี่ย แล้วก็ อยู่กินนอนฟรีหมดเลยนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดของเด็กนักเรียนนะครับ ที่ วันนี้อยู่ที่พนัสนิคมครับ จังหวัดชลบุรีครับ
เทไป กะว่าครึ่งหนึ่งอะค่อยๆไหลไปเรื่อยๆเออค่อยๆอย่าให้หกนะ เออ พอก่อนพอก่อนเอาลงมาก่อน พอมันจะล้น เออ ตั้งไว้ จับไว้ จะล้วงดูก่อนว่า